ครับสวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับ New BorntoDev ครับผมกับรายการ What's New เรื่องอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆ หรือผมเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ และเดี๋ยววันนี้เราไปรู้พร้อมๆกันครับ สำหรับในวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปรู้จักเครื่องมืออย่างเจ้าตัว socket.io กันครับว่าเขาสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับแต่ว่าชื่อคลิปก็น่าจะบอกอยู่แล้วนะว่าเอาไปทำอะไรได้นะครับแต่ว่าสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยรู้จักเจ้าตัว Socket มาก่อนนะครับแนะนำให้ไปอ่านบทความข้างล่างนี้ก่อนเลยครับเพราะว่ามีพี่ๆในทีม BorntoDev ของเราเนี่ยได้ทำการเขียนบทความเกี่ยวกับ Socket เอาไว้แล้วนะครับผมแต่สำหรับใครนะครับที่อาจจะอยากได้สรุปคร่าวๆนะเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังแบบย่อๆสั้นๆเป็นคอนเซ็ปต์ง่ายๆก่อนการทำงานปกติแล้วเนี่ยนะครับระหว่าง Client กับ Server เนี่ยจากด้านซ้ายเนี่ยฝั่ง Client จะทำการเรียกข้อมูลไปที่ Server ใช่ไหมครับเรียก1ครั้งข้อมูลก็จะถูกส่งกลับมา1ครั้งนะครับก็คือเรียกมาก็ตอบกลับว่างั้นเถอะแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้เจ้าตัว Socket หรือว่า WebSocket เข้ามาช่วยเนี่ยเหมือนกับว่าเราสร้างสะพานขึ้นมาสะพานหนึ่งครับที่ทำการเชื่อมเอาไว้ตอนแรกเนี่ยฝั่ง Client ก็บอกว่าเอ้ยเราจะสร้างสะพานนะก็คือสร้าง Socket ขึ้นมาใช่ไหมครับเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเจ้าตัวฝั่ง Server เนี่ยก็จะรู้แล้วครับว่าทำการเชื่อมสะพานไปแล้วนะครับสองฝั่งระหว่างฝั่ง Client กับฝั่ง Server หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าตัวสะพานเนี่ยครับจะเป็นตัวคอยดูอีเวนต์นะครับเหมือนเป็นตาแทนเราเนี่ยแล้วว่าเมื่อมีอีเวนต์อะไรเข้ามานะครับที่ฝั่งเซิร์ฟเวอร์หรือว่าฝั่งที่เรากำหนดเอาไว้เนี่ยให้ตอบกลับข้อมูลนะครับไปที่อีกฝั่งหนึ่งให้เขานะครับตัวอย่างเช่นในกรณีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าฝั่งเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมีอีเวนต์อะไรต่างๆเข้ามานะครับฝั่ง Client หรือว่าฝั่งเบราว์เซอร์เนี่ยก็จะทำการได้รับข้อมูลนั้นมาด้วยนะครับดังรูปนี้เลยนี่ก็เป็นคอนเซปต์ง่ายๆ basic พื้นฐานมากๆนะครับสำหรับเจ้าตัว Socket เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไป demo ดูกันครับว่าเขาทำอะไรได้บ้างไปดูกันเลยครับเริ่มแรกนะครับเราก็เข้าไปที่เว็บไซต์ socket.io กันก่อนเจ้าตัว socket.io เนี่ยนะครับก็เป็น library ที่ทำงานอยู่โดยใช้หลักการของ WebSocket เนาะก็คือเหมือนที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้เลยนะครับโอเคเนี่ยมีสปอนเซอร์มีหลายเจ้าใช้เยอะแยะมากมายก็เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันเลยดีกว่าว่าเขาใช้งานกันยังไง Get start เลยแต่ว่าก่อนที่เราจะไปทำกันเนี่ยเรามาเช็คกันก่อนครับว่าคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยพร้อมหรือยังสำหรับ การทำงานนะครับอันดับแรกเนี่ยเพื่อนๆจะต้องมีเจ้าตัว Node.js กันก่อน เพราะว่าตอนเรา install เนี่ยเราต้องใช้ npm ในการ install นะแล้วก็เช็คก่อนครับว่าเรามีหรือยัง มีแล้วนะครับ เช็ค npm ด้วย โอเค มีแล้วทั้งคู่นะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มีครับ เข้าไปดาวน์โหลดมาก่อนได้ครับ Node.js แล้วก็ดาวน์โหลดมาลงได้เลยนะครับ install อะไรให้เรียบร้อยก็จะสามารถใช้งานได้เลยนะครับ โอเค สมมติว่า install เสร็จแล้วปุ๊บ ขออนุญาตเคลียร์ไปก่อนนะครับ โอเค เมื่อเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าเรามี Node npm เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับ แล้วก็change directory มาเป็นโฟลเดอร์ที่เราต้องการก่อนนะครับ ก็คือโฟลเดอร์ work นะครับทำการสร้างโฟลเดอร์ครับ อันนี้ถ้าเป็น Windows ก็เป็นคำสั่งเดียวกันเนาะ make directory นะครับ ผมขอตั้งชื่อให้เป็น chat app โอเค แล้วก็ change directory เข้าไปเลย เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ก็ทำการ npm init ขึ้นมาครับ โอเค package name เป็น chat app ตามนี้เลยปุ๊บเวอร์ชัน1ครับ description ยังไม่ต้องใส่ก็ได้ entry point index.js ใช่ครับ ถูกต้อง แต่เข้ามายังไม่มีครับ git repo ถ้ามีก็ใส่ก็ได้ นะครับ keyword ยังไม่ใส่ครับ other new BorntoDev license ไปเลยครับ โอเค มาแล้วนะครับถ้าจากนี้นะครับก็ใครที่ไม่มี Code Editor เนี่ยก็แนะนำให้ไปดาวน์โหลดเอามาไว้ด้วยนะครับสำหรับตัวที่ผมแนะนำเนี่ยก็เป็นตัวนี้เลยครับ VS Code นะครับ Code Editor ตัวนี้ก็เป็นตัวยอดฮิตสำหรับหลายๆคนนะครับแนะนำให้โหลดมาเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆโหลดมาแล้วเนี่ยจะสามารถใช้คำสั่งนี้ได้ครับ code จุดปึ๊บก็จะเด้งหน้าโค้ดขึ้นมาให้ครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมาแล้ว เสร็จแล้วนะครับเราก็จะกลับไปที่หน้า terminal กันนะครับปึ๊บขออนุญาตนะครับเคลียร์หน้าต่างนี้ไปก่อนลำดับต่อมาที่เราจะทำกันนะครับ เราจะทำการ install package ของเจ้าตัว Express กันก่อนถามว่าทำไมต้อง Express ครับ เพราะว่าตัว Express เนี่ยเราจะเอามาแทนเป็นเหมือนตัวจัดการเซิร์ฟเวอร์ให้กับเราก่อนเนาะก็ทำการ npm นะครับ install express ในที่นี้ผมขอใช้เป็นเวอร์ชัน4นะครับ ถ้าเกิดทำตามก็ใช้เวอร์ชันเดียวกับผมก็ได้ โอเค install ไปเลย ตอนนี้ก็จะมีอะไรขึ้นมาแล้วนะครับ มีแพ็กเกจขีด log ขึ้นมา ตัวนี้ก็จะเนี่ย ตอนนี้เห็นไหม install express ให้แล้วนะครับ นี่ก็เริ่มได้แล้ว ทีนี้เรามาลองดูกันก่อนครับว่าไอ้ตัว express เนี่ยติดหรือยังนะครับ new file ครับผม อันนี้คือ new file เนาะ ไฟล์แรกที่เราจะสร้างครับเป็นไฟล์หลักที่แทนเซิร์ฟเวอร์ของเราก็คือ index.js ทีนี้สิ่งที่เราจะทำตอนแรกนะครับ เราจะทำการสร้างเจ้าตัว Express ขึ้นมาก่อน require ครับ อันนี้ก็คือเป็นการไปดึงแพ็กเกจที่ชื่อ Express ออกมานะครับ โอเค แล้วก็ให้เจ้าตัวนี้แทน Express นะครับ ดึงมาใช้อีกทีหนึ่งให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็จะใช้ HTTP มาช่วยด้วย เพราะว่าเราจะทำการสร้างเซิร์ฟเวอร์กันเนาะ ต้องมีโปรโตคอลในการคุยกันนะครับ โอเคลำดับถัดมานะครับ ก็ต้องทำการสร้างเซิร์ฟเวอร์ให้เขาด้วยนะครับปึ๊บเซิร์ฟเวอร์เชื่อมต่อด้วย HTTP นะครับ create server ไปเลยนะครับ ด้วยเจ้าตัวแอป Express ตัวนี้นั่นเอง ก็ใส่เลยปึ๊บ โอเค ยังไม่จบครับ เราจะต้องทำให้เจ้าตัวแอปเนี่ยเขามีเซิร์ฟเวอร์จริง ๆ อยู่ด้วยนะครับ ก็เป็นแอปก็คือเจ้าตัว Express เนี่ยนะครับ .get ค่าแรกจะใส่เป็น path หรือว่า directory นะครับ ที่เขาจะอ่านไฟล์ก็คืออยู่ตรงนี้ไปก่อนนะครับ ยังไม่ไปไหน แล้วก็ในนี้จะเป็นฟังก์ชันนะครับ เป็น arrow function เราจะรับมาสองค่านะครับ ก็คือ request กับ response นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะให้เขาตอบกลับมานะครับ เป็น response เนาะ .send ก็คือเขาจะส่งอะไรบางอย่างกลับมาให้เรานะครับ ก็ขออนุญาตส่งเป็น HTML element นะครับ hello BorntoDev h1 โอเค เสร็จแล้วครับ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์เรายังไม่มีที่ตั้งให้เขานะครับ ก็เป็น server listen นะครับ ที่พอร์ต 3000 แล้วก็ตัวนี้เป็น arrow function เหมือนกันนะครับ โอเค ให้เขาทำอะไร ให้เขาตอบกลับมาครับว่ามีการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วเนาะ ให้เขาบอกเลยว่า โอเค listening หรือว่ากำลังฟังอยู่นะที่พอร์ต 3000 อ่ะ ลองดูกันว่าติดหรือเปล่า ขออนุญาตกลับไปที่ terminal ก่อน ที่ run นะครับ ก็ทำการ node นะครับ แล้วก็ชื่อไฟล์ได้เลย index.js นะครับ อ่ะ listening on port 3000 เดี๋ยวเราไปดูหน้าเบราว์เซอร์ของเรากัน อ่ะ มาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ server response กลับมานะครับ แล้วก็เมื่อกี้อย่างที่เราเห็นเนาะ ตรงนี้ก็ listen on port 3000 อยู่นะครับ โอเค ตรงนี้เรายังเพิ่งจะสร้างเซิร์ฟเวอร์กันเองเนาะ เรายังไม่ได้เข้าสู่ตัว socket.io กันเลยนะครับ ถึงตอนนี้นะครับ สิ่งที่เราทำเนี่ยคือแค่ส่วนของหลังบ้านเท่านั้นเองนะครับ เรายังไม่มีส่วนที่เป็น front end หรือว่าหน้าบ้านโปรแกรมแชทของเราเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราทำการสร้างกันนะครับ ง่ายๆเลยก็ new file เหมือนเดิมครับ แล้วก็ index นะครับ HTML ได้เลยตรงนี้เนาะโอเคพอเราสร้างตรงนี้แล้วปุ๊บเนี่ยเรากลับไปที่ index.js กันก่อนนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราบอกให้เขา send เป็นตัว element HTML กลับมาใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เรามีไฟล์ที่เป็นไฟล์ฝั่งหน้าบ้านแล้วเนี่ยเราจะให้เขาส่งไฟล์นี้กลับมาแทนนะครับก็เป็น response เป็น send file นะครับตามด้วยค่าตัวแปรของ directory ก่อนdirectory name นะครับส่วนอีกค่าหนึ่งเนี่ยก็เป็นชื่อไฟล์นั้นนะครับก็ index.html ลอง test กันดูก่อนนะครับ อีดูซิจะติดไหมต้อง run ใหม่นะครับปึ๊บถึงตรงนี้แล้วเนี่ยแล้วใครรู้สึกว่าติดปัญหาพิมพ์ตามไม่ทันหรือว่าไม่อยากนั่ง pause นะครับแนะนำว่าเข้าไปที่ตรงเมื่อกี้นะครับตอนผมกด get start เนี่ยเขาจะมีโค้ดมาให้นะครับตั้งแต่แรกเลยก็สามารถไป copy มาได้เนาะแต่ว่าแนะนำว่าให้ดูของผมให้จบก่อนนะครับมันก็เหมือนกันนั่นแหละอันนี้แค่มาทำให้ดูนะครับก็อันนี้ผมก็เอามาวางเลยนะครับปึ๊บโอเคเสร็จแล้วกลับมาที่เจ้าตัวนี้ครับเหมือนเดิมขออนุญาตเคลียร์ก่อนแล้วก็ run ปึ๊บโอเคกลับไปที่ localhost e มาแล้วนะครับมาจากตรงนี้นี่เองทีนี้พอเรารู้แล้วนะครับว่าหน้าบ้านติดเนี่ยก็ทำการเขียนได้เลยครับแต่ว่าขออนุญาตใช้ของเขาเลยนะครับปึ๊บวาง save ครับ run ใหม่ปึ๊บกลับมาที่นี่ครับ จะเห็นได้ว่ามีอะไรบางอย่างเปลี่ยนไปใช่ไหมครับนี่เลยครับตอนนี้เรามีช่องแชทที่สามารถพิมพ์ได้แล้วเนาะ new ส่งไปแล้วแต่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับปกติถัดมานะครับเราจะได้ใช้เจ้าตัว socket.io กันจริงๆแล้วนะครับไปดูกันดีกว่าว่าทำยังไงตรงนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับ npm install socket.io มาแล้วนะครับใช่หรือเปล่าไม่รู้พอเรา install เสร็จแล้วใช่ไหมก็จะเรียกเขามาใช้งานกันนะครับอันนี้เราจะเรียกเจ้าตัวที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ของ socket.io มาใช้นะครับก็ require socket.io นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นอันนี้เป็นชื่อตัวแปรเนาะ io ก็เดี๋ยวเราเรียกมาใช้นะครับให้เป็น new server นะครับก็คือเจ้าตัวนี้นี่เองด้วยเซิร์ฟเวอร์ที่เราสร้างมาก็คือตัวนี้นะครับโอเคนี่ก็เป็นการเรียกมาแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ใช้เราจะใช้เลยนะครับเป็น io.on นะครับก็คือเมื่อเกิดอีเวนต์อะไรบางอย่างขึ้นมานะครับอันนี้เราให้ชื่ออีเวนต์เป็น connection ละกันนะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยเรารับค่า socket มาด้วยนะครับเมื่อมี connection แล้วให้ทำอะไรครับให้ console log ออกมาก่อน user connected แต่ว่าฝั่งนี้เนี่ยตอนนี้จะเป็น io.on เนี่ยก็คือรอรับอีเวนต์อยู่ใช่ไหมครับแต่ว่ายังไม่มีฝั่งที่ไปกระตุ้นอีเวนต์นี้เลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปฝั่งหน้าบ้านกันต่อนะครับทีนี้ฝั่งหน้าบ้านเนี่ยนะครับก็เห็นได้ว่าตอนนี้มีแค่ HTML เปล่าๆเนอะเราก็จะเขียนสคริปต์นะครับให้เขาเนี่ยไปดึงเจ้าตัว socket.io มาใช้เหมือนกันนะครับก็ตรงนี้เลยเปิดแท็กสคริปต์นะครับก็คือ JavaScript นั่นแหละให้มีผ่านนะครับไปเรียกเจ้าตัว socket.io มาเรียกมาแล้วปุ๊บทำไงต่อนะครับก็ อีกทีหนึ่งครับแล้วก็สร้างตัวแปร socket ขึ้นมาครับก็คือการเรียกใช้ socket.io นั่นแหละเนาะตรงนี้ที่จริงตรงนี้จะเรียกวิธีอื่นก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าใครใช้ตัวอื่นเนาะแต่นี้ขออนุญาตเรียกแบบนี้ไปก่อนนะครับโอเคมาลองมารันดูกันให้เคลียร์ไปก่อนปุ๊บโอเคเหมือนเดิมครับ node โอเคมาดูกันสิ ขึ้นแล้วนะครับ user connected ไม่เชื่อครับลอง refresh ดูครับปุ๊บมาอีกแล้วนะครับนี่เป็นการเชื่อม socket กันเรียบร้อยแล้วหรือว่าสร้างสะพานเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองง่ายไหมทีนี้เราเชื่อม socket เพื่อเช็ค connection ได้แล้วใช่ไหมครับทีนี้เราจะมาดัก event disconnect กันบ้างซึ่งเจ้าตัว socket ตัวนี้เนี่ยมีให้อยู่แล้วนะครับลองดูกัน socket.on นะครับ disconnected แล้วก็เหมือนเดิมนะครับให้ console log disconnected บอกเป็น user แล้วกันนะครับจะได้ชัดเจนดีโอเคลองดูครับเอาใหม่มาแล้วนะครับถ้าลองปิดหน้านี้ดูนะครับปึ๊บไม่มาโทษทีครับตรงนี้ disconnect เฉยๆเอาใหม่โอเคมี connect แล้วเนาะ ปึ๊บ disconnect ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่เชื่อก็ลองเข้าหลาย ๆ รอบก็ได้ครับ เห็นไหมขึ้นมาหลายอันเลย ลองปิดดูครับปึ๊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 บสามครั้ง สี่ครั้ง โอเค ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถเช็คได้แล้วนะครับ ว่ามี user เชื่อมต่อเข้ามาหรือว่าหลุดออกไปบ้างหรือเปล่านะครับ อย่างที่บอกครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าไม่ทันเนี่ย สามารถเข้าไปดูที่เว็บของเจ้าตัว socket.io เองได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับเราจะเข้าสู่กระบวนการของการ emit event แล้วนะครับ emit ก็คือการเชื่อมหรือว่าสร้าง event ขึ้นมาเองที่เราต้องการ อย่างในกรณีนี้เนี่ยก็เป็น event ที่ชื่อ chat message เนาะเราจะสร้างไว้ทางฝั่ง client แล้วก็ให้ server เนี่ยรอรับ event นี้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าทำยังไงต่อ ขออนุญาต copy ไปเลย ฝั่งนี้เนาะวางนะครับ โอเค ฝั่งนี้นะครับจะเป็นฝั่งที่ส่ง event ที่ชื่อ chat message นะครับเข้าไป ขออนุญาตอธิบายโค้ดนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นบอกให้ฟอร์มเนี่ยมี event ก็คือเมื่อเรา submit form ใช่ไหมครับ ก็จะทำการ emit event ไปด้วยนะครับ โดย event เนี่ยมีชื่อว่า chat message นั่นเองนะครับ โดยส่งค่าที่ส่งไปเนี่ยก็คือมี input value ด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยเราทำฝั่งส่งแล้วแต่ยังไม่ได้ทำฝั่งรับนะครับ เราไปทำฝั่งรับกัน โอเค ฝั่งรับก็คือฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะครับ จะขออนุญาต copy ตรงนี้มาเลย โอเค ตรงนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดว่ามี socket แล้วก็มี event ที่ชื่อว่า chat message เนี่ย ก็จะทำการ console log message นั้นออกมานะครับ เห็นไหมอันนี้เป็นฝั่ง on นะก็คือเมื่อมี event นี้ที่ชื่อ chat message อีกทีหนึ่งนะครับ รับค่า message เข้ามาก็คือ input value เจ้าตัวนี้นะครับที่ถูกส่งมาด้วยเนาะให้มันแสดงนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นการเคลียร์ค่าช่อง input เฉยๆไม่มีอะไรนะครับ ลองดูครับ ขออนุญาตเคลียร์ไปก่อนนะครับ run ใหม่ โอเค มาแล้วนะครับ refresh หนึ่งที เช็คก่อน มาแล้ว user connected พิมพ์ไปเลยครับ hello ตรงนี้ยังไม่ขึ้น ถูกแล้วครับ เพราะมันจะไปขึ้นที่ตรงนี้แทน แค่นี้ก็สามารถรับ event message หรือว่า chat message ที่เรากำหนดเองได้แล้วนะครับ ถ้าไม่เชื่อลองเปลี่ยนดูก็ได้ครับ message เฉยๆปึ๊บ ต้อง run ใหม่ก่อน ASD มาแล้วเห็นไหมได้เหมือนกัน อันนี้ขึ้นอยู่กับเราตั้งชื่อเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ย แต่ว่า chat message ก็จะเฉพาะเจาะจงกว่านะครับ ก็ควรใช้ chat message นั่นแหละ โอเค อย่าเพิ่งง่วงกันนะครับ อันนี้ใกล้เสร็จแล้วจริงๆนะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้เราทำการรับอีเวนต์ได้แล้ว ก็เรียกได้ว่าเสร็จไปเกินครึ่งแล้วนะทุกคน อีกนิดนึงนะครับ อยู่กับผมก่อน ถึงตรงนี้แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่เห็น message ของเรานะครับขึ้นมาบนหน้าเว็บเลย แล้วก็ยังไม่เห็น message ของคนอื่นด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำตรงนั้นกัน ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าการ broadcast ข้อความนะครับให้ทุกคนที่อยู่ใน socket เดียวกันเนี่ยเห็นเหมือนกันนะครับ ไปดูกันดีกว่า ตรงตัว document เนี่ยเขาก็จะบอกไปแล้วนะครับว่าทำยังไงบ้าง นี่ก็เป็นการ broadcast เนาะ ก็ copy มาเลยครับปึ๊บ โอเค ใส่ตรงนี้เหมือนเดิมครับ ต่อมาเลย มาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็อย่างเจ้าตัว broadcast เนี่ยนะครับเขาจะบอกเลยว่าเราสามารถ emit ชื่อ event ตรงเนี้ยอะไรไปก็ได้นะครับ some event แล้วก็ property ต่างๆ เป็น object ไปได้เหมือนกัน นี่ก็เป็นตัวอย่างเนาะ แต่ว่าอันที่เราจะใช้เนี่ยอยู่ตรงนี้ครับ ก็ copy เฉพาะตรงนี้ไปก็ได้ครับปึ๊บ ตรงนี้นะครับก็คือเหมือนกับว่าให้ตัวเองเนี่ยรับเจ้าตัว event chat message เหมือนกันนะครับ คือส่งให้ตัวเองด้วยให้ตัวเองเห็นด้วยเนาะนี่ฝั่งหน้าบ้านครับ ให้มันแสดงผลเฉยๆ ก็ copy มาเฉพาะส่วนนี้แล้วกันครับ อันนี้มันเพิ่มเข้ามาแค่ตรงนี้มาตรงนี้ครับชึบวางเลย อันนี้เนี่ยเมื่อกี้หลังจากที่เจ้าตรงนี้ใช่ไหมครับเขาทำการรับ emit chat message ต่อมาอีกท่อหนึ่งแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถรับค่าเข้ามาฝั่ง client เนี่ยก็รับค่า chat message ตรงนี้มาเหมือนกัน ก็คือแสดงผล 2 ฝั่งเป็น bidirectional เนาะ อันนี้ก็ทำงานคล้ายๆกันเลยครับ เมื่อมี event chat message นะครับรับค่าเข้ามา message ก็คือตัวเดียวกันกับเมื่อกี้นี่แหละ ให้แสดงผลเป็น list ออกมาบนหน้าจอ HTML ของเรานะครับไปลองรันดูดีกว่า Hi hi ขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่รู้ว่า broadcast ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองเปิดอีกแท็บหนึ่งดู yo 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 เห็นไหมครับ มาแล้วสองหน้าต่างนี้ จะเห็นได้ว่าเขาแชทกันได้แล้ว มาแชทคุยกันดีกว่านะครับ คุยกับตัวเองก็สักนิดนึงนะครับ เห็นไหมมันขึ้นจริง ๆ นะครับ ถ้าลองพิมพ์ฝั่งนี้บ้าง แค่นี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็สามารถไปต่อยอดเป็นแอปพลิเคชันต่างๆ ได้อีกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นการทำเกมที่มีระบบแชทที่ฝั่ง Socket เนี่ยก็จะทำการส่ง text ข้ามไปข้ามมาเหมือนเมื่อกี้เลย ที่เราจะสามารถเห็นข้อความของคนอื่นได้นะครับ หรือจะเป็นการส่งข้อมูลของตลาดหุ้นนะครับราคาของตลาดหุ้นเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันมีการอัปเดตค่อนข้าง real time ตลอดจนกว่าตลาดหุ้นจะปิดนะเนาะไอตัวเลขราคาพวกนี้แหละครับที่ถูกส่งมาเป็น real time ให้ฝั่ง dashboard หรือว่าฝั่งที่แสดงผลราคาหุ้นเนี่ยเขาเห็นข้อมูลที่มัน real time อยู่ตลอดเวลานั่นเองสำหรับใครที่เคยใช้ socket.io มาก่อนนะครับแล้วมีข้อแนะนำหรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าผมอาจจะผิดพลาดอะไรไปสักเล็กน้อยหรืออธิบายตัวส่วนที่ผิดนิดนึงนะครับก็บอกได้เลยนะครับจะได้เป็นการบอกเพื่อนๆที่มาดูเอาไว้ด้วยนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบใจหรือว่าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะขอบพระคุณมากเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับผมนิว BorntoDev ได้ใหม่ใน EP หน้าแล้วเจอกันครับ